อ่ะ อ่ะ ครับมีเจมาครับวันนี้มา ติดแอร์ Fix Speed ช่วยเพื่อนท่านนะ เก้าพัน BTU นะ TCL ดูไฟเย็นก่อน สีสวยไหม นี่รุ่นเขาไง
อันนี้อันนี้มันอันนี้มัน new model เลย
อืม
ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ไง มันมีสวิงข้างนะตัวเนี้ย
อืม มีสวิงข้าง
ใช่ครับตัวนี้มีสวิง
ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะ
เนี่ย
อืม L ประหยัดไฟเบอร์ห้า รีโมท เบอร์ห้านะไปดูครับ มีฐานมีรีโมท แล้วก็ตัวโครงนะครับ โอเค
เบอร์สอง
อ่ะมีสายไฟมาให้นะ หนึ่งจุดห้า
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอ่ะ
แต่ผมมีหนึ่งจุดห้ามาเดี๋ยวเอาหนึ่งจุดห้าผมสั่ง
โอ้ยเบอร์นี้ก็ได้แล้วพี่เบอร์ของเขาเนี่ยเบอร์หนึ่ง
อยู่ใช่ไหมเอาอยู่นะ
อยู่อยู่อยู่อันนี้มากับเขาอ่ะ
อ่า
แสดงว่ากินไฟน้อยไม่น่าเกินห้าแอมป์มั้ง
สามแอมป์กว่า
อืม ไม่เราสตาร์ทเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มีสวิงข้างนะ
วัดก่อน ความยาวนะครับ แปดสิบเซน กว้าง สูงแล้วกันนะยี่สิบแปดเนาะ กว้างนะ ยี่สิบแปดเซน สูงก็ตีไว้ประมาณยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวต้องวัดด้านหลัง อ่ะตัวนี้ก็ด้านหลัง ตัวนี้สายไฟเข้าเครื่องนะครับ โอเคสำคัญคือวัดจุดนี้ จากเพจออกมากี่เซนนะครับ อ่ะสี่ อ่ะตีไว้สี่นิ้วนะ สี่นิ้ว จากเพจวันนี้มาสี่นิ้วก็คือเจาะรูนั่นเองนะครับสี่นิ้ว จากเพจล่างขึ้นมาก็ ตีไว้สองนิ้วนะตรงกลาง สี่นิ้วสองนิ้วนะครับแล้วก็ระยะแล้วก็แบ่งกึ่งกลางนะครับ ก็แปดสิบเอ็ด วัดด้านนี้แปดสิบเอ็ดนะก็สี่สิบจุดหนึ่งนะครับ ไอ้สี่สี่สิบจุดห้า ก็อยู่ประมาณตรงนี้พอดี โอเค แกะแกะเลยพี่แกะขา แกะขามาครับ โอเคยึดขากัน ถอดแอร์เก่าออกแล้วนะครับ เป็น แอล จี นะอยู่นู่นขาร้อนอยู่นู่น ไฟร้อนอยู่นู่น ตัวนี้วัดตรงกลาง จากกลางรูถึงกลางท่อนะสี่นิ้วนะครับด้านล่างอุ้ย สอนก็ลบนะ ขึ้นด้านบนนี้สองนิ้วนะครับ เดี๋ยวพี่ยังไม่นับเลย ประมาณนี้นะครับรับน้ำจับนะฮะขีดเจาะตรงนี้นะ อะไร ทำไม action นะแล้วก็เจาะรูนะ ใช้ที่โกยขยะหน่อยขึ้นบนอีกพี่ โอเค รูแรก
เจ็ดมันหลวมไหมอะ
อ่า อ๋อเดี๋ยวมันก็ฟิตใส่เกียร์ปล่อยไปมันก็ฟิตเอง อ่ะใส่เทปนะครับขันยึด
พอมาอีกนะ ต่อสายไฟ
โอเคครับก็ขาที่ติดไปแล้วนะครับก็ต้องต่อสายไฟเลยนะครับ อ่ะอันนี้เปิดต่อสายนี่ก่อนนะ จะได้ทีเดียวนะครับ แย่สายจากข้างล่างมาก็ต่อสายตามนี้นะ ตัวนี้เขาใช้สีฟ้าสีขาวเป็น ลายนะครับกราวก็กาวตามสีเลย โอเค อ่ะใช้พันนี้ก็พันเทปเทานะครับแล้วก็ ตัดสายไฟต่อเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปแจเลื่อนมาคลายนี่ก่อนพี่ คลายแฟร์ก่อน
กาแฟกัน
เดี๋ยวไปข้างนอกมันจะขันยาก คลายปล่อยนั่นก่อน เพื่อความง่ายโอเคคลายปล่อยในโตออกนะครับอัดในโตมานะ เสียงดังฟังชัด ขันไว้เหมือนเดิมเลย ปล่อยออกขันไว้เหมือนเดิมกระแสก็ สามจุดเก้า นะ ศูนย์จุดเก้าหก ไม่เกิน ห้า แอมป์นะครับ หมุนได้ก็โอเคแล้วโอเคครับพอ โอเคเหลือก็ยกเหลือยกใส่อย่างเดียวนะครับ นะครับก็ยกวางนะครับ ตอนนี้ขาดไม่ได้คือต้องบากรูเอาสายไฟออกนะ ใช่มันออก โอเค เราติดตั้งตามรางเดิมลงไปนู่นนะ เดี๋ยวที่ต้องไปวัดขาคอยร้อนพี่มันกว้างเท่าไหร่ ต้องเจาะรูนั้นใหม่รูหนึ่งแล้วมั้ง
น่าจะต้องเจาะเอามั้ง
ต้องวัดแกะดูก่อน ตัวท่อ มีแฟร์มาแล้วนะครับ งานแฟร์มาแล้วสองหุ่นกับสามหุ่นนะครับ โอเคท่อนี้จะแข็งนะ สองกับสาม เป็นแยกท่อเลยนะก็ดีนะ มันเจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะไปแล้วนะครับ สามรู เหล็กสองหุ่น
อีกนิดนึง
เจาะสี่หุ่น
ต่ออีกนิดนึง โอเค
พอแล้วครับ
พอดีละ
มันเจาะให้พอดีแค่นั้นนะ ใส่ขาเหยียบขาเดิมนะครับ ขาเดิม เมื่อกี้กี่เซนนะพี่กลางถึงกลางเท่าไหร่
สิบหกนิ้วพี่
อ๋อสิบหกนิ้วนะกลางรูกลางรูสิบหกนิ้วนะ
สิบเอ็ดเนี่ย
ยกคอยร้อนอยู่ตรงโน้นนะคอยร้อน เตรียมยกคอยร้อน
เชือกมา
เอาเชือกคล้องเหมือนเดิมพี่ safety safety ครับแล้วก็ย้ายยกแล้วนะครับใช้เชือกดึงขึ้นมานะ ประคองช่วยกัน safety ใส่น็อตนะครับลองขายยางเรียบร้อยนะครับ
อ่านิดนึง
นั่งลานนะครับแข็งแรงนะครับ บันไดไม้ไผ่พี่ก็เอามานะ แต่นั่งลานกับบันไดมิเนียมนี่แข็งแรงกว่านะครับ ปัญหานะครับสายที่ให้มานะจะสั้นนะครับต้องต่อสายนะ สายต้องให้มา เห็นบอกสี่เมตรยี่สิบอ่ะ ไม่
ใช่ครับ
ไม่พอนะต้องให้มาสักห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรหรือสี่เมตรห้าสิบ เพราะท่อ มันสั้นกว่าท่อเยอะเลย
ท่อน่าจะพอดี
อืมท่อพอดีนะครับ
น่าจะพอดี
ท่อพอดีตรงรางนี่เทอม
ท่อน่าจะพอดี
แต่สายไม่พอสายต้องให้มาถ้าเป็นช่างแมวต้องให้มาห้าเมตรนะ จะโอเคเลย แผ่นก็มีเคลือบนะฮะ เคลือบเคลือบมีเนียมผุอยู่ เป็นทองแดงเคลือบนะครับตอนนี้ก็ ก็ใส่ฟงใส่ไฟ ค่ำแล้วนะครับ เหลือพันเทปเทา แล้วค่ำก่อนแล้วพันนะครับ สายก็ต่อละ หนึ่งเป็นลายสองเป็นเอ็นนะฮะแล้วก็กาว แค่ค่ำก็อยู่นู่นนะครับ เก็บไว้ ซี แอล อ่าสามสองครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ ปิดเกต แวคคัมไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับไม่มีอะไรนะเปิดสวิตช์วาล์วนะ เปิดฝารอแล้วนะครับหกเหลี่ยม ห้ามิลนะครับ ท่อสองหุนก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสามหุน หมุนให้สุดนะครับ โอเคขอหมุนแป๊บนึง หมุนสุดแล้วนะครับก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ พี ไอ พอดีนะครับ ก็จะปิดฝาเฟออีกที ฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเปิด
เปิดเลยนะครับ
ครับเปิดแอร์เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ทำไมขึ้นสิบหกแล้ว ตั้งพัดลมมาหมุนเลย
อ่ามันเปิดค้างไว้มั้งครับ
ไม่ใช่ครับ
เขาเปิดค้างไว้พี่
ยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ค้างตั้งแต่เขามานู่น
อ๋อมันค้างเนี่ยตัวเครื่องนะ
อืม เขาเทสมาไง กลัวเปิดใหม่แล้วเขามองว่าแอร์ไม่เย็นก็ตั้งสิบหกองศาไว้เลยไง อ่ะรอหน่วงสามนาทีนะครับ ตอนนี้คาปานะยี่สิบไมโครนะเห็น ยี่สิบไมโคร รอ สตาร์ทแล้วนะ สองจุดสามสามแอมป์ เริ่มดูดน้ำยานะครับ ลงไปที่เก้าสิบแล้วก็ขึ้นมา ลมค่อนข้างจะแรง สามจุดสองหก ลงแล้วขึ้นนะโมก็เล็กไป พัดลมเป่าหลุดหมด ขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบ พี ไอ นะครับ สามจุดหนึ่งหก หนึ่งร้อยสี่สิบ พี ไอ ความร้อน สามสิบห้าอยู่ อากาศเย็นนะฟ้าครึ้มดีฝนไม่ตกรอดูแป๊บนึงความเย็นขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคครับ ความเย็นขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบ พี ไอ นะครับ กระแส สามจุดหนึ่งหนึ่ง ไอ้ สามจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ความร้อนหน้าแผง สามสิบแปดนะ มองไม่เห็น ย้อนแสงนะขออภัย สามแปด สามเก้า สี่สิบโอเคอากาศเย็นนะครับโอเคผ่าน ประมาณนี้แหละโอเคครับยังไงก็หวังว่าที่มีประโยชน์นะในการประกอบติดตั้งนะครับ แอร์ fixed speed นะครับอ่า TCL นะครับ นี่ช่วยเพื่อนช่างนะครับสวัสดีครับ บางบอนห้านะครับบางบอนห้า